สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาแกะกล่องแล้วก็ลงปลูก เป็นแคคตัสสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่า เรนโบว์แคคตัสนะคะ อันนี้ก็คือจะสั่งมาจากในเว็บ Shopee นะคะ ปกติก็จะสั่งอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่เคยมี แล้วก็ราคาไม่สูงมาก อันนี้เรียกว่าแคคตัสฟอร์มกอนะคะ ลักษณะแบบนี้คือฟอร์มกอค่ะ มีหลายๆหน่อ ปกติเวลาสั่งต้นไม้ทางออนไลน์นะคะ ก็จะดูว่าเขาแพ็คของมาดีหรือเปล่า ต้นไม้มีอะไรเสียหายไหม อันนี้จะสั่งมาแบบถอดกระถางนะคะ เมื่อได้มาแล้วก็ทำการสำรวจหัวไม้นะคะ ว่ามีสภาพสมบูรณ์ดีไหม แล้วก็มาตัดรากแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือดูแล้วสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่มี ไม่มีรอยแตกรอยบุบหรือว่ามีโรคอะไรมาด้วย เมื่อตัดรากแล้วก็วางพักแผลทิ้งไว้แบบนี้ เจ็ดถึงสิบ วันก่อนลงปลูกนะคะ สำหรับเรนโบว์แคคตัสนะคะ ก็จะเป็นกระบองเพชรสายพันธุ์หนึ่งที่มีหนามสีชมพูบริเวณส่วนบนของลำต้น เมื่อเขาโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ หนามสีชมพูก็จะค่อยๆเลื่อนลงมาด้านล่าง บางต้นก็จะเป็นลวดลายที่แบบสวยงามมาก เรนโบว์แคคตัสนะคะ จะมีหลายสายพันธุ์นะ จัดเป็นหนึ่งในแคคตัสที่ให้ดอกสวยมากๆ และดอกก็จะมีขนาดใหญ่ บางต้นนะใหญ่ได้ถึง ห้าถึงสิบ เซนติเมตรเลยนะคะ สำหรับกระถางที่ใช้ปลูกวันนี้นะคะ เป็นกระถางดินเผา เนื่องจากว่าปลูกแคคตัสฟอร์มกอ จึงต้องการกระถางที่มีปากกว้างสักเล็กน้อย แต่ว่าถ้าใครสะดวกแบบไหนก็ใช้ได้นะคะ แค่เลือกให้มีขนาดใหญ่กว่าหัวไม้ หนึ่งถึงสอง นิ้ว อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรนโบว์แคคตัสเป็นแคคตัสที่ไวต่อความชื้น เขาเน่าง่าย ดังนั้นจึงควรได้รับแดดที่เพียงพอต่อวันนะคะ ภายใต้โรงเรือนสายกรองแสง อย่างที่สวนก็จะประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวัน ส่วนวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ก็จะมีทั้งการเพาะเมล็ด การชำหน่อ แล้วก็การกราฟค่ะ การดูแลกระบองเพชรสายพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเหมือนกับ สายพันธุ์อื่นๆ แต่ว่าเขาจะไวต่อความชื้น และก็ต้องการแสงแดดที่เพียงพอ ดังนั้นนะคะ การเลี้ยงเรนโบว์แคคตัส ถ้าต้องการให้มีรูปร่างที่สวยงาม ก็ต้องมีสองปัจจัยก็คือแสงแดดแล้วก็รดน้ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จะโรยหน้ากระถางด้วย ดินญี่ปุ่นนะคะ และนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเรนโบว์แคคตัส หลังจากนี้อย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ ให้เว้นระยะไปก่อนสัก สองถึงสาม วัน ค่อยรดน้ำทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเรนโบว์แคคตัส แคคตัสที่มีลักษณะเด่นอยู่ที่หนามสีแดง ชมพูเข้ม ไล่เฉดสีคล้ายสีรุ้ง สำหรับดอกของเรนโบว์แคคตัสนะคะ จะเป็นดอกที่มีสีชมพูสดแล้วก็ขนาดใหญ่ ออกดอกอยู่ตรงส่วนปลายของยอด อันนี้คือเรนโบว์แคคตัสที่มีอยู่ทั้งหมดในสวนนะคะ สังเกตนะคะว่าสีชมพูปลายยอดจะสวยมากเลยค่ะ สำหรับสองต้นนี้มีอายุเกือบสองปีแล้วนะคะ สีชมพูก็จะเข้มขึ้นตามอายุแล้วก็การเลี้ยงดูด้วยค่ะ ส่วนสำหรับเรนโบว์แคคตัสที่มีขนาดใหญ่ราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเรนโบว์แคคตัสสวยๆ ขอบคุณที่ให้กำลังใจและก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ